โพสสวยมากลูกหนึ่งรอขึ้นลูกหนึ่งยิ้มหนึ่งสอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo วันนี้เช่นเคยครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูคลาสการเรียนผมนะฮะ เนื่องจากว่าผมมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับชื่อพี่ติ๋มแกเดินทางไปเรียนกับผมที่จังหวัดมหาสารคามแต่ว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยแกอยากจะเพิ่มทักษะให้มากขึ้นแล้วในขณะเดียวกันก็ทำการปูพื้นฐานของงานถ่ายภาพในการใช้กล้องแล้วก็ในเรื่องของการใช้โปรแกรม Photoshop ใหม่ทั้งหมดผมก็เลยเดินทางมาที่จังหวัดระยองนะครับผมมาอยู่นี่3วันละในขณะเดียวกันเนี่ยในวันท้ายๆเนี่ยเราก็ถือโอกาสอัปเกรด คลาสเรียนให้ advance มากขึ้นโดยการเรียนถ่ายแฟลชร่วมกับแสงธรรมชาตินะครับเอาแฟลชมาบวกกับแสงธรรมชาติวันนี้พี่ติ๋มกับผมก็เลยเดินทางมาเรียนกันที่ จังหวัดระยองเป็นชายหาดเป็นทะเลนะครับเป็นทะเลจังหวัดระยองแล้วก็เอาน้องกิ๊บนะฮะมาเป็นแบบเพื่อถ่ายเซ็กซี่บิกินี่ในหาดสวยๆของจังหวัดระยองไปดูบรรยากาศกันครับ สวยนะแฟลชกลับมานิดนึงนะสาร แฟลชขึ้นกลับมานิดนึง กลับมาทางนี้พี่ติ๋มต้องสั่งนะ
ค่ะค่ะ
พี่ติ๋มต้องดูแสงว่าถ้ามันเบี่ยงไปมากไปอ่ะหน้ามันจะ hard ไป โอเค มา compose ทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทาง แล้วรอขึ้นมาตัดตัวครับมาขึ้นกำลังมาหนึ่งสอง ปึ้ง ช้าไป step หนึ่ง น้องเอานั่งแบบทับส้นได้ไหมลูก
อ๋อช้าไป step ขนาดนี้นี่ได้
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ้าทับส้นสะโพกผิดตัวใช่นั่งแบบขาลูกนั่งแบบขาโอเค
ใช่
โอเคโอเคโอเคดี ดี รอขึ้นมานะรอขึ้นมาลูกโพสรอไว้โพสรอไว้
คนเราไว้
ยิ้มนิดๆหนึ่งสอง เซ็กซี่เซ็กซี่ไว้เงยหน้าขึ้นอีกนิดนึงเงยคางขึ้นอีกนิดนึง
ได้ไหมมันเร็วไปปะ
พี่ต้องถ่ายกด ตอนที่มันเข้าหน้าขานู่นเลยครับ เพราะว่าแฟลชมันจะช้าอยู่นิดนึง โอเค นักสารมองแสงไว้ด้วยว่ามันเล็งมันได้ที่ไหม
ไปนั้น
ได้ไหม
ได้ค่ะ
โพสนะสารโฟกัส โฟกัสหนึ่งสอง ตุ๊บนั่นละ นั่นไง สวยไหม ให้น้องแอนนี้นิดนึงแอนส่งอีกนิดนึงเอามือข่มที่พื้นที่ลูกกัน
ได้ ได้อยู่ เออ
รอ มาแล้วยิง ดีนะสวยนะ
อืม
สวยนะ
สวย
โอเคเปลี่ยนช้างบ้างลองให้ช้างพี่ติ๋มเอารูปมาวิเคราะห์ตรงนี้ เดี๋ยวให้น้องช้างถ่าย นี่ก็สวยนะนี่สวย
หนึ่งสองเราขึ้นนิดนึงหนึ่งสอง
ระวังเท้าขานะลูก หนึ่ง
หนึ่งสอง
พี่ติ๋มมาท่านี้ด้วยพี่ติ๋มมาท่านี้ด้วยเอาฟ้าเข้ามาอีกนิดนึงช้าง อีกทีลูกอีกทีนึง
สมมุติว่าเราอย่างเงี้ยครู เราเอาส่วนอย่างนี้ไหมป้าเอาแค่นี้เนาะแล้วเอานี้ประมาณนี้
ได้ได้ได้ ได้
ไออีกนะเดี๋ยวขึ้นลูกใหญ่มาแล้ว
รอขึ้นลูกรอขึ้นรอขึ้น ไม่ถึงอีกรออีกนิดนึงมาแล้วตึ๊บ ทันไหม สวยอยู่นะโอ้สวยสวยสวยครับมาผมกดบ้างF เท่าไหร่นะ แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกัน F 5.6 ขอลองก่อนนะ โอเค โพสลูกโพสรอ โพสรอรอนะลูกรอขึ้นกำลังมาขึ้นกำลังมา1 2สวยอาสารถอยไฟนิดนึงนิดเดียว ทีนี้หลังจากลูกศิษย์ผมถ่ายไปแล้วนะครับพี่ติ๋มกับน้องช้างถ่ายไปแล้วทีนี้เป็นคิวผมถ่าย reference ให้น้องด้วยผมจะรอให้คลื่นมาผ่านตัวน้องนะฮะรอดูนะครับ มา รอลูกสวยๆนะ1 2มาพอดีขออีกใบหนึ่งแอนอีกกว่านั้นแอนกว่านั้นรอลูกรอขึ้น รอขึ้นรอขึ้น1 2โป๊ะ โอ้ยหลุดหลุดเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนะผมอยากได้หาดยาวๆไปนู่นด้วย1 2โป๊ะ ขาดที่เราลุ้น1 2โป๊ะ ขออีกใบหนึ่ง1 2โป๊ะอีกใบเดียวใบเดียวล็อกหนึ่งมาแล้ว1 2โป๊ะ ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมปล่อยลูกศิษย์ผมลุยกันเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมสอนทุกคนให้เข้าใจวิธีการรักษาสมดุลของแสงธรรมชาติแล้วก็เอาแสงแฟลชเข้าไปเติมไม่ให้มันดูหลอกมากเกินไปให้มันสมดุลกันนะฮะระหว่างแสงหน้ากับแสงข้างหลังตอนนี้ทุกคนเป็นละก็กำลังลุยกันเองอยู่ ดูกันครับ เริ่มมืดจะยิ่งสวยถ้าเริ่มมืดดันไอโดขึ้นครับ
แล้วถ้าเราใช้แฟลช ISO มันจะได้ด้วยเหรอคะ
ไม่มีผลครับเดี๋ยวเราจะเอาข้างหลัง
มาอีก หนึ่งสอง ไหนเนี่ย รู้แต่ท่าไหนละ
เอาท่านั้นก็ได้ค่ะเออท่าเดิมก็ได้
หนึ่งสองสาม
แอนลูกแอน
ไม่มือวางไว้เหมือนเดิมเลยแต่แค่แบบเอา
นั่นแหละนี่สวยนะ
หน้าอกมันขึ้นมาแค่นั้น สวยเอวสวย
หนึ่ง
มาอีกลูกนึงแล้ว
เจ๊เหรอ
เดี๋ยวขอด้วยนะ1 2ตุ๊บ
ตุ๊บ
ทันไหม สวยนั่นแหละให้น้องดูให้น้องดู
สวยสวยมาก
ตอนนี้ได้ภาพสวยๆแล้วครับพี่ติ๋มได้รูปสวยๆกำลังเอาไปอวดนางแบบสวยมากครับ โอเคพร้อมแอนไว้ลูกหนึ่งสอง รอขึ้นรอขึ้น หนึ่งสองตุ๊บ อีกนิดหนึ่งอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองตุ๊บ อีกใบหนึ่ง แอนไว้แอนไว้เมื่อกี้ รอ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 หนึ่งสองตุ๊บ ถอยมาอีกลูก สารไฟตามถอยไฟมาอีกนิดนึง เฮ้ยถึงคิวผมจะเก็บพอร์ตให้น้องแล้วนะครับ มาประมาณนี้ หนึ่ง สองทำเมื่อกี้ลูกหนึ่งรอขึ้นนะหนึ่งสองโป๊ะ เดี๋ยวนะขออีกใบหนึ่ง หนึ่งรอขึ้นรอขึ้นลูกหนึ่ง สองมาแล้วโป๊ะทีนี้หนูลองท่านี้แต่ว่าเป็นแบบ ยกตัวขึ้นสิลูก หมายถึงว่าอยู่เอาเข่าเข้ามาอีกอ่ะ นั่นแหละแล้วก็แบบ เขาเรียกอะไรนะยืดตัวขึ้นไม่เอาไปค้าง แบบนั้นโอเค โอเค
โอเค
โอเคนั่นแหละ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะสารถอยไฟนิดนึง โอเค อันนี้ต้องระวังเส้นทะเลตัดคอครับต้องระวังดีๆ โอเคโพสลูก
โอเคสวยค่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองขึ้นมาโป๊ะ พอข้างหลังมาเริ่มเมื่อเนี่ยวิธีแก้คือผมก็จะดัน ISO ขึ้นมาช่วยนะครับ เช็คก่อนนะหนึ่งสอง เดี๋ยวนะ เช็คก่อนนะครับ โอเคสวยละ หนึ่งสองมาแล้วตบ อู้ไม่ทันนิดเดียวตบอีกใบหนึ่ง ตบท่าสวยมากอีกใบหนึ่งหนึ่งสอง รอ รอรอรอโอ้ยลั่นก่อน <laughs> โทษทีมือลั่นก่อนรอมาแล้วมาแล้ว ตุ๊บโอ้สวยครับ สวยมาก สวยมากๆครับเพื่อนๆสวยมากลูก
หนึ่งสองสาม
มาไฟทางนี้อีกนะสารแฟดมันแข็งหมด
น้องช้างดูคลื่นใหญ่ให้ทีนะ
ได้ไม่เป็นไร พร้อมหนึ่งสองสาม ฟังว่าท่ามันสวยแล้ว
ใช่ได้แล้วได้แล้วนี่ก็ได้แล้ว
แต่ ทีนี้ยังไม่มา
อะไรไม่มาครับ
คลื่น
ขึ้น
เอารอหนึ่งสอง สุดยอด ไปกลับบ้านไป
กลับบ้านกัน
มาผมมั่งแฟลชเท่าไหร่เมื่อกี้พี่
8
ขอค่าครับ
1 8
แฟลช1/8
แล้วก็ เดี๋ยวนะ200ชัตเตอร์200แล้วก็ 5.6 F
5 F 200
ค่ะ
5.6 ISO
200
โอเคมาขอเช็คก่อนนะลูกนะ1 2โอเคขอโพสเมื่อกี้ลูก มาสารเอาไฟคุมไฟให้ผมนะ ทีนี้เป็นคิวผมถ่ายแล้วนะครับ โพสสวยมากลูก
สวย
สวยมากลูก
โอเค
หนึ่งรอขึ้นลูกหนึ่งยิ้ม1 2อ๋อไฟแรง
ที่
ลง1 2รอขึ้นรอขึ้นลูกรอขึ้น1 2โป๊ะ โอเคดีนี่หนูหันไปทางนู้นลูกหันไปทำท่าเมื่อกี้แต่หันไปทางนู้น หันหน้าอย่างเดียว เงยหน้าขึ้นเยอะๆนะลูกนะ
ประมาณช้างดีกว่าพี่
ประมาณนี้
โอเคมองทางนี้ดีกว่ามันจะได้เห็นในตรงหน้าด้วย
เดี๋ยวนะ หนึ่งรอขึ้นโป๊ะ สวยถ้าท่านี้น่าจะสวยถ้าไฟเปลี่ยนทางแต่มันจะยากไปมองกล้องใหม่งั้นลงมองกล้องใหม่1 2โป๊ะ เดี๋ยวนะพี่เช็คภาพรวมก่อนนะ โอ้ยสวยมากสวยมากๆลูกรอขึ้น1 2โป๊ะ หนูเชิดหน้าขึ้นแต่หันกระมองกลับมา ดี เข้าไปอีกรอนะ โป๊ะ มองกลับมาที่กล้องเลย1 2โป๊ะ สุดยอดครับเดี๋ยวนะอันนี้คอขาดคอขาดขอแก้มือลูก ขอแก้มือ1 2ปึ้ง โอเค
อึกขึ้น
อึกขึ้น
เพราะว่ามันไม่ใช่มันตรงนี้มันกองมันอ้วน ไปไหมไปไกลไปไหม โอเคไปพี่แค่นี้ครับ
ท่านั้นก็ดีนะ
เอามือออกมาแตะข้างนี้นิดนึงค่ะโอเค พร้อม หนึ่งสอง
ช้างเริ่มคอมโพสเป็นแล้ว สั่งโพสไปแล้ว
สวยขออีกทีมองข้างล่างก็ได้มองข้างล่างโอเคดีหนึ่งสองแป๊บนึงนะรอขึ้นหนึ่งสอง พี่ขออีกทีค้างก่อนครับ หนึ่งสอง
นิ่งๆพอจับได้แล้วก็นิ่งๆอย่าเคลื่อนที่ตลอด ต้องอยู่นิ่งๆเป็นบางช่วง
ขอมองกล้องครับ หนึ่งสอง แป๊บนึงนะรอขึ้นแป๊บนึงหนึ่งสอง
ว่างๆมาถ่ายที่ระยองกันนะคะ <laughs> นางแบบรออยู่ค่ะ
บ๊ายบายท่านผู้ชมเลยครับ น้องสวยมาก
อะไรอ่ะ
จบลงด้วยดีครับสำหรับคลิปที่จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเป็นคลาสเรียนของพี่ติ๋มเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกศิษย์ผมอีกคนคือน้องช้างมาแจม แล้วทริปนี้เราต้องขอบคุณเป็นพิเศษเลยสำหรับน้องกิฟเนาะ ใครอยากจะจัดทริปถ่ายรูปที่นี่ก็ติดต่อพี่ติ๋มได้ แล้วก็ให้ตามน้องกิฟมาเป็นแบบให้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ